ค่ะ
แต่ว่าเริ่มต้นดูข่าวนี้ก่อนนะฮะท่านผู้ชมเมื่อ สี่ มิถุนายนที่ผ่านมาครับกระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาเนี่ยเขาจัดพิธีเจริญพระพุทธมนต์และตักบาตรถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันพระราชสมภพ
อืม
สาม มิถุนายนโดยจัดทั้งในกรุงเทพและทุกจังหวัดทั่วประเทศนะฮะคือทางกรมการศาสนามาจัดอีกวันหนึ่งก็คือวันที่สี่
ค่ะ
มิถุนายนนะครับอย่างส่วนกลางตรงนี้ฮะจัดที่วัดระฆังโฆสิตารามมีพระเทพประสิทธิคุณเป็นประธานฝ่ายสงฆ์นะฮะแล้วก็ยังมีผู้แทนจากกระทรวงวัฒนธรรมมาร่วมงานกันเป็นจำนวนมากเลยนะครับทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมท่านบอกนะฮะว่างานเนี่ยเป็นโอกาสสำคัญที่คนไทยจะได้ร่วมกันแสดงถึงความจงรักภักดีด้วยการทำความดีถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระราชินีนะฮะที่ทรงทำหน้าที่เคียงข้างในหลวงในการช่วยดูแลบ้านเมือง ซึ่งครั้งนี้ก็จัดครบทุกศาสนาเลยนะฮะคนที่เป็นประธานในงานเป็นผู้ช่วยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวัฒนธรรมนะฮะส่วนการจัดในต่างจังหวัดเนี่ยนะฮะท่านผู้ชมฮะก็เรียกว่าจัดกันทั่วประเทศเลยนะฮะและครบทุกศาสนาด้วยนะครับอย่างศาสนาอิสลามจัดที่ศูนย์บริหารศาสนาอิสลามที่เขตหนองจอก
ค่ะ อืม ค่ะ
นะฮะศาสนาคริสต์เนี่ยก็มีพิธีมิสซา มีภาวนาขอพรถวายพระพรทั่วประเทศ นะฮะพราหมณ์ฮินดูมีสวดมนต์ถวายพระพรที่เทวสถานและวัดฮินดูในกรุงเทพซิกเนี่ยสวดอันดาสแล้วก็แจกน้ำดื่มให้แก่ผู้ยากไร้ถวายเป็นพระราชกุศลด้วยนะครับเดี๋ยวฟังเสียงสัมภาษณ์หน่อยครับ
กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมการศาสนาได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติทั้งในส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั่วประเทศค่ะ โดยได้รับความร่วมมือจากสมาคมพุทธศาสนานะคะ แล้วก็พุทธศาสนิกชนทุกท่านรวมไปถึงพสกนิกรชาวไทยทั่วทุกหมู่เหล่า ทั้งภาครัฐและภาคเอกชนค่ะ ได้ร่วมบำเพ็ญเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล โดยกิจกรรมส่วนกลางวันนี้ได้จัดที่วัดระฆังโฆสิตารามนะคะ เวลา แปดนาฬิกาวันที่ สี่ มิถุนายนค่ะ โดยกิจกรรมในวันนี้ก็จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์และพิธีทำบุญตักบาตรพระภิกษุสงฆ์นะคะ เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลในโอกาสที่สมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินีได้เฉลิมพระชนมพรรษา สี่สิบเจ็ด พรรษาในวันที่ สาม มิถุนายนค่ะ โดยกิจกรรมอื่นๆสำหรับในระดับภูมิภาคนะคะ ก็ได้มีการจัดกิจกรรมตามพื้นที่นะคะของตัวเอง จะมีกิจกรรมคล้ายๆกับส่วนกลางค่ะ ก็คือการทำบุญตักบาตร การเจริญพระพุทธมนต์ แล้วก็ยังมีในส่วนของนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พระบรมราชินีด้วยนะคะ ซึ่งดิฉันในนามของกระทรวงวัฒนธรรมค่ะ จึงขอเชิญชวนพสกนิกรชาวไทยทุกท่านนะคะ ได้ร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา ได้ทางเว็บไซต์ของสำนักพระราชวังโดยพร้อมเพรียงกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ และเป็นการแสดงถึงความเป็นไทยนะคะ ที่มีระบบพระมหากษัตริย์นะคะ ขอเชิญชวนทุกท่านค่ะ